อย่าหันไปมอง ถ้าคุณรู้สึกว่าอากาศรอบตัวมันเย็นขึ้นผิดปกติแบบน่าขนลุก เพราะนั่นคือสัญญาณว่าบิวกำลังกลับมาทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับคุณแล้ว เอกกับบิวเป็นเพื่อนที่โตมาด้วยกัน บิวชอบพูดเล่นเสมอว่า ถ้าวันหนึ่งกูต้องเดินทางไกลก่อน ใครมารังแกมึง กูจะกลับมาจัดการมันให้เรียบ เอกก็ได้แต่ขำ จนกระทั่งเหตุการณ์ไม่คาดฝัน พรากบิวไปตลอดกาล เอกเสียใจมาก แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าความเศร้า คือการที่เขาเริ่มรู้สึกว่าบิวไม่ได้ไปไหนจริงๆ หลังคืนที่บิวไม่อยู่แล้ว เอกเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าลากผ่านหน้าห้องตอนตี 2ทุกคืน กลิ่นบุหรี่ที่บิวชอบสูบโชยมาเป็นระยะ แต่มันไม่ใช่ความอบอุ่นที่คุ้นเคย มันคือความหนาวเยือกที่สัมผัสเข้าไปถึงหัวใจ เหมือนบิวพยายามจะบอกว่า กูมาช่วยมึงแล้วตามสัญญาไง คืนหนึ่ง บิวมาเข้าฝันเอก โดยสภาพที่ดูไม่ใช่คนเดิม พร้อมบอกกฎที่ต้องทำถ้าอยากรอด 1. ห้ามล็อกประตูห้องนอน 2. ถ้าได้ยินเสียงใครกรีดร้องข้างนอก ห้ามลุกไปดู และ 3. สำคัญที่สุด ห้ามเรียกชื่อบิวเด็ดขาด เพราะถ้าเรียกเมื่อไหร่ บิวจะถือว่าเอกอนุญาตให้เขาพากลับไปอยู่ด้วยกันทันที จนเมื่อคืนมีคนร้ายงัดบ้านเอก เอกตกใจจนสติหลุด เผลอหลุดปากตะโกนออกไปว่า บิว ช่วยกูด้วย ทันใดนั้นเสียงโจรก็เงียบหายไป เปลี่ยนเป็นเสียงกระดูกลั่นดังกรอบที่หน้าประตู ร่างเงานั้นค่อยๆ คืบคลานเข้ามาใกล้ บิวทำตามสัญญาแล้ว เขาจัดการทุกคนที่มารังแกเอก และตอนนี้เขากำลังก้มลงมากระซิบข้างหูเอกว่า กูทำตามสัญญาแล้วนะ ต่อจากนี้ดูแลตัวเองดีๆ นะ ไอ้เอก ทิ้งไว้เพียงความเงียบและกลิ่นน้ำหอมจางๆ ที่เอกจำได้ขึ้นใจ ถ้าเป็นคุณ คุณจะกล้าเรียกชื่อเพื่อนคนนี้เพื่อให้เขาช่วยไหม คอมเมนต์บอกผมหน่อย และถ้าอยากฟังเรื่องราวของมิตรภาพที่อยู่เหนือความกลัวแบบนี้อีก กดติดตามไว้ แล้วจำไว้นะครับว่า